โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ผมนะซ่าเกมแซ่เนาะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire ผมนะ เราก็จะมาเล่นโซโล่ เลื่อนซีซั่นกันเนาะก็อย่างที่เห็นกับผมนะ มัน เป็นตอนนี้4 ทุ่มครับผมนะ ก็ เกือบจะได้จะ เลื่อนเป็นซีซั่นใหม่แล้วเนาะ เล่นแบบ สุดท้ายก่อนเลื่อนซีซั่น ไปดูกันผมว่าผมจะได้กี่ kill เนาะ ก็ตอนนี้ก็ ฟาร์มก่อนนะ รู้สึกว่าปืนไกลจะไม่มี นั่นไงมีคนยิงละ เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะ นั่นไงบนบ้าน เอาไงวะ โอ้โห15ได้อยู่ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ โอ้โห หนีเข้าบ้าน โอ้ ด้านล่างก็มีด้วยว่า เราต้องรีบไปผมก่อนที่มันจะฆ่าตัวด้านล่างนะ คือเราต้องได้สัก2 kill เนาะ อ้าว รู้สึกเหมือนว่ามันจะฆ่ากันแล้ว ฆ่าแล้วเหรอฮะฆ่ากันแล้วเหรอฮะ แม่ ก็ตอนนี้ของก็ยังบอกอย่างที่ว่าผมนะ ของยังไม่พร้อม เอา จับมาทำไมเนี่ย นั่นไง โอ้โห ด้านบนเหรอ ด้านบนเหรอฮะ ด้านบนเหรอ วิ่งลงมา ปืนนี้เขายังชั่วหน่อย มา เอาเก็บไว้นะ โอ้ด้านหลังก็มา เอาด้านหลังก่อนกัน เอาวิ่งขึ้น วิ่งขึ้น รีบสับหน่อยครับผมจังหวะนี้ รีบสับหน่อย โอ้ด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลังเห็นละ แรงนะ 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 ยานี้แม่งแรงนะ โอ้โห ปืน ขอเปลี่ยนหน่อย ดูซิว่าไอ้ตัวนี้จะแม่งจะมีปืนโหดหรือไม่ ให้ย่องไปเก็บ อ้าว มีคนยิง มีคนยิง ไง โผล่หัวมาเหรอ โผล่หัวมาเหรอ หัว อ้าว หัว โอ้ หัวดิ ขอหัวหน่อย โอเค เอาปืนนี้ไปเล่นก่อนดีกว่านะ ก็ถือว่ามันยิงช้าแต่ว่าแรง มันก็มีข้อดีของปืนมันนะ เอ้ย เอ้ย เอ้า ยิงเหรอ ยิงเหรอ ด้านล่างเลยนะ ด้านล่างเลย ด้านล่างเลยนะ โอ้ ถือว่าปืนนี้มันก็ ยิง ไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่ ต้องเปลี่ยนหน่อยละ ไหนจะมีอีกไหมเอ่ยฮัลโหลฮัลโหล โผล่มาให้ยิงซะดีๆเนาะ นั่นไงโอ้โหต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาหัวดิหัวไปดิหัว2 เม็ดนะเมื่อกี้ เอาด้านหลังก็มีว่ะ ขอฟาร์มนึงนะ สับไปครับผมสับไปโอ้โหจากสโคปนี่ คือวัดความร้อนแล้ว มันหนีไปครับผมนะรู้สึกว่ามันจะไม่เห็นผมนะ นั่นไงยิงแล้วไม่ใช่ใครนะ รู้สึกว่าน่าจะนั่นไงด้านหน้าด้านหน้าหัวหน่อยขอหัวหน่อย ปัดโถ นั่นไงอ๋อมันยิงกันนี่ว่า โอเคไปนะ ขออ้อมดีกว่านะเพราะว่าการที่เข้าบ้านไปนี่เสี่ยงอันตรายมากๆไหนวะอ๋อมันน่าจะฟาร์มมั้งไม่ใช่ละ อยู่ไหนวะ นั่นไงโอ้โห โอ้โหโอ้โห สับปืนสับปืนโอ้ ไม่ได้ บัดโถเอ้ยโอ้โหวิ่งไปอย่างงี้ไม่เห็นหรือไงฮะไม่เห็นหรือไงไม่เห็นหรือไงเอาไว้ดีครับเอากระสุนไปแดก กระสุนไปแดก อิ่มไหมล่ะอิ่มไหมล่ะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยวะนั่นไง ยิงไหมผมพูดแรงนะแรงนะ ถือว่าแรงแล้วผมอะ ก็แมตช์นี้ค่อนข้างที่จะเดือดมากๆผมเคนมิบาสกิ ก็ได้เป็น10 คิวไปแล้วนะเอาโอ้โหยิงซ้อนกันอีก ยิงซ้อนกันอีกอ่ะ ขอคิวหน่อยนะขอคิวหน่อยนะ ของไม่มี เราจะฟาร์มซ้ำเพื่อ รู้สึกว่าจะมีคนยิงอันหนึ่งนะแต่ว่า มันน่าจะหนีผมนะ แต่ก็ไปเช็คหน่อย ก็น่าจะไม่เสียหายเท่าไหร่ นั่นไงยิงละ วะ มันต้องอยู่แถวนี้ โอ้มันยิงกับตัวอื่นด้วยนะ ไม่2 9แล้วนั่นไงนั่นไงขอหัวหน่อย หัวมาหัวมาโอ้โหโอ้โห นั่นกระทะล้วนๆ กระทะล้วนๆนะครับ กระทะล้วนๆโอ้โหโอ้โห มายิงจนเสร็จปุ๊บมันหันมาเราก็อันนี้เลยได้คิววัดโถเอ้ยแทนที่จะได้13 คิวแล้วนะโอ้ด้านล่างรู้สึกว่าจะมี1ตัว อะไรวะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงนั่นแตกไปดิหัวแตกไปดิ ปัดโถเอ้ย โอ้โอเคหมวก3นะ รู้สึกว่าจะน่วง เอาตำแหน่งถูกเปิดเผยอีก ยังไงวะแถวนี้น่าจะมีคนหรือเปล่าต้องมีแล้วแหละ นั่นไงนั่นไง ต้องรีบวิ่งไปแล้วครับผมนะจังหวะนี้เอาหัวขอหัวโอ้โหมันวิ่งมานะมันวิ่งแบบไม่เกรงกลัว หัวเป็น1 เม็ดไปดิเมื่อกี้ ก็รู้สึกว่าแม่งโคตรจะเดือดจริงๆนะ ก็นึกว่าจะได้ประมาณ กะไว้นะประมาณ20 กว่าคิวถ้าดูจากจำนวนแล้วนะ ต้อง20 คิวมาแล้วอ่ะ ไอ้โซโคสี่ป่ะ จัดว่าดี ก็ได้คิวเยอะอย่างนี้ก็ ต้องกดไลค์ให้ผมแล้วนะ น่าจะไม่มีแล้วแหละ ต้องไปเบอร์อื่นแล้วมั้งเนี่ย เก็บ airdrop ก่อนดีกว่านะ โอ้โหได้เกาะ3ผมนะ เกาะเดิมแต่ว่าแข็งกว่าแค่นั้นแหละเฮ้อ อึดกว่าเอ้ยอะไรวะ นั่นแหละมันยังไม่พังมาแล้วล่ะ ใครยิงวะใครยิงวะ ต้องเจอกระสุนสวนแม่เจอกระสุนสวนแม่หน่อย ไม่บางอาจทำให้เจ็บนะ ต้องโดนต้องโดน รู้สึกว่าวงจะไม่เข้าข้างนะ ก็น่าจะไปดูแถวๆนอกวงดีกว่าวะนั่นไง กำลังจะขึ้นไปเลยก็เจอคนยิงกันเอาโหโอ้โห3 ตัว3 ตัวจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ต้องได้สักตัวบ้างต้องได้โอ้โหเอาด้านบนก่อนดีกว่า เอาดีครับเอาดีครับแตกไปดี ตัวด้านล่างนี้อ้าวมันรู้สึกว่าจะมีไอตัวนี้ยิงตายเหรอฮะ ไม่มาอาจเวลาเราได้ด้านบนมาอีกด้านบนมาอีกแตกไปดิครับ ถิ่นพี่ผมอยากใครอย่ามานะ โอเคก็ต้องการกระสุนอยู่พอดีนะ เอา ไม่ใช่กระสุน UMP 3กระสุนนะ นี่มันแบบ น้อยกว่าเดิมเยอะเลยนะ เอายิงยิงยิงแบบไม่เกรงใจอ่ะยิงแบบไม่เกรงใจเหรอฮะกระโดดยิงไป แม่ แบบกำลังจะนี้เลยครับเอายิงอีกยิงอีก ต้องตายผมนะยิงอีก ยิงอีกต้องตายปะโท ว่าบังอาจมายิงเรา ก็ อย่างที่คาดเดาไว้เลยนะ20 คิวอยู่แล้วอะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยแค่นั้นแหละ กดไลค์กด subscribe โอเคจังหวะนี้ต้องเข้าวงหน่อยละ ก็ระหว่างเข้าวงนี้ผมว่าต้องมีคนเดินเข้าวงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ แน่นอนครับผมนะ ต้องมอง ขณะไปนะ บนรู้สึกว่าน่าจะไม่มีแล้ว ข้างล่างนี่ ก็น่าจะ มีหรือเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ย ต้นไม้บังต้นไม้บังก็ยังยิงได้ครับผมนะ อ้าวโธ่ ไม่บังอาจมาวิ่งแบบ ไก่ไก่ไก่วิ่งครับผมนะ ก็น่าจะไม่มีคนวิ่งเข้าวงแล้วนะ ก็ตอนนี้เกาะยังไม่เกาะสี่เลยวะขออัพแป๊บนึงนะ หวังว่าจะไม่มีคนสอยหัวเราแตกนะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยเนาะ ก็มาถึง เกือบจบเกมแล้วเพิ่งบอกปะโถ ก็ไปดูตรงโดนดีกว่าเผื่อจะมีคน ต้องมีมั่งอะ ไม่ใช่จะโดนหล่อยนะ ด้านหลังนี้ก็น่าจะไม่มีนะ ยังไงด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าโอ้โห UMP เอาดิเอาดิครับหัวไปโอ้โหหัวไม่ได้นะ เล็งไว้ หมายผลทางโดนรู้สึกเอาด้านหลังมาเอาด้านหลังเมื่อกี้ไม่มีว่ะมายังไงนะนินจาหรือเปล่า ยังไงด้านหน้าด้านหน้าวิ่งมาเลยเหรอวิ่งแบบเมาเมา เฮ้ยก็รู้สึกว่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะแต่ว่า มันน่าจะ ไม่ออกมาหรือว่าหนีหรือเปล่าวะ มันต้องออกมาแล้วแหละได้เห็นยิงงั้นอ่ะ โอเควิ่งเข้าวงก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวรู้สึกว่าตอนนี้วงกำลังจะบีบ โอ้โหเจอเห็ดสี่ว่ะ ขออัพแป๊บนึง มาผมนะวิ่งเข้าวงกันดีกว่าเลย เดี๋ยวโดนวงบีบตายนี่ ไปแทบร้องนะ แบบจะชนะอยู่แล้วอะครับโดนบีบวงบีบตาย ก็น่าจะไม่มีแล้วล่ะก็น่าจะไอตัวที่ผมยิงไปเมื่อกี้นะ เหลืออีกแค่3คนสุดท้าย มาดูกันว่าผมจะได้กี่คิว หวังว่าจะไม่มีใครหล่อยนะ มาแบบกลางน้ำเดินอืดๆอย่างนี้เราก็ไม่มีไอ้วอล ถ้าโดนยิงนี้จบเฮกันเอาในไงด้านบนยิงกันโอ้โหวิ่ง วิ่งเหรอวิ่งเกมเหรอฮะวิ่งเกมเหรอ รู้สึกว่าด้านตรงนั้นจะมีอีกคนหนึ่งนะเห็นวิ่งแวบๆนึง ไปดีกว่านะ นั่นไงโผล่หัวมางี้เหรอ โผล่หัวมางี้เหรอโอ้โห ขอหัวหน่อยเอา กล้าขนาดนี้เหรอ ตายไป โอ้โหเพิ่งจะมาเจอ เป่า3ตอนจบเกม ปัดโถเฮ้ย ก็คนนี่ก็น่าจะประมาณ อยู่ทาง ไม่แน่ก็ด้านล่างนะแต่ว่ามองเมื่อกี้ก็ไม่น่าจะมี เดี๋ยววะ ยังไงเอาเปิดเสียงเหรอเปิดจุดเหรอ เล่นเล่นหน่อยเล่นหน่อยครับเล่นหน่อย มาระเบิดไป แบบจบแบบสวยงามดีกว่าปะ นี่ จบแบบอุลตร้าแมนนะ โอเคก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้เลยกันเนาะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้เลยกันเนาะโอเค